ชื่อแคนลี่ค่ะ คือมีปัญหาปากหนามาแต่กำเนิด เอ่อ อยากทำปากบาง และอยากจัดฟันด้วยค่ะ เอ่อ ไม่ทราบว่าต้องเลือกอย่างไหนก่อนดีคะ อยากทำปากมากค่ะ เพราะเป็นคนที่ดูปากหนาและเวอร์ ถ้าหากเราจัดฟันปากเราก็จะดูเวอร์กว่าเดิมแน่ เราเลยอยากจะจัดฟันแล้วไปทำปาก แต่เรากลัวคุณหมอไม่ทำให้ค่ะ หรือเราจะทำปากก่อน แล้วค่อยไปจัดฟัน
เอ่อคือ ในฐานะที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะคะ เคยไปปรึกษาคุณหมอเอ่อเรื่องปากบางกับเรื่องจัดฟันมาเหมือนกันนะคะเอ่อเอ่อคือ คุณหมอก็บอกว่าเออถ้าเกิดจัดฟันเนี่ยอืม ก็เอออาจจะต้องจัดฟันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เอาเหล็กจัดฟันที่มีอยู่ที่ฟันออกให้หมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยมาทำเดี๋ยวเรื่องปากบางอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังจากจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปปาก เพราะว่าเออเออพอให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วค่อยมาทำเลยค่ะ มันก็น่าจะเออ work กว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหมอจัดฟันนะคะเอ่อบอกมาแล้วนะคะ เพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยเคยโดนคุณหมอไล่มาก่อนค่ะเอ่อแต่เพื่อนออกมาจากคลินิกเลยนะคะ ก็เอ่อในขณะที่ยังมีเหล็กจัดฟันอยู่เนี่ยแล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอทำปากบางเนี่ยคุณหมอไม่จัดให้เออไม่ทำปากบางให้ค่ะ บอกว่าเออต้องเอาออกออกก่อนนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ค่ะ คุณหมอก็ไม่ยอมอ่ะจรรยาบรรณสูงเกินไปไหมคะแบบนี้ พี่เคที่ก็หวังว่าเออ ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆทุกคนนะคะสำหรับที่คนที่อยากทำปากบางจัดฟัน อย่าลืมนะคะว่าเออการจัดฟันปากบางเนี่ยก็คือจัดฟันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปทำปากบางทีหลัง แล้วก็เออก็ยังสวยๆเออออกมาสวยพี่เชยเออเคที่เลยค่ะ โอเคนะคะงั้นก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอเอ่อลาทุกคนนะคะไปก่อนนะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ